การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ บางครั้งฝนมักจะเจอสัตว์ที่รับบาดเจ็บ หรือไม่ก็ใกล้ตุยนะคะ แล้วก็เจอกันบางทีแค่ใช้เวลาแค่1ชั่วโมง แล้วเขาก็ตุยในอ้อมมือฝน ประจำนะคะ ฝนพอเจอสัตว์ชนิดที่ได้รับ ความ เจ็บปวด ฝนก็มักจะ ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้นะคะ อย่างเคสนี้เนี่ยเจอนกโดนรถชนอยู่กลางถนนนะคะ เขายังมีชีวิตอยู่ก็ตามสภาพที่เห็นนะคะ ก็ก้าวผ่านไม่ได้เหมือนกัน พอ รับเขามาพยายามดูแลรักษาก็คือประมาณว่า <laughs> เปิดโรงแรมดูแลเขาเลยอะค่ะ ก็มาดูว่าเขาได้รับบาดเจ็บตรงไหนอะไรยังไง ก็จะรักษาพยาบาลเบื้องต้น ปรากฏว่าพอเรามาดูอีกทีนึงเนี่ยเขาเหมือนประมาณว่าเขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ซึ่งร่างกายผอมมาก เหมือนขาดสารอาหาร แล้วเขายังเป็นลูกนกอยู่เลย ยังบินไม่ค่อยแข็งนะคะ แล้วสาเหตุที่โดนรถชนน่ะ ก็คืออาจจะเป็นด้วยความไม่มีแรง แล้วก็อยู่บนถนน ก็มีสภาพได้รับการบาดเจ็บก็คือโดนรถชนจริงๆ แต่พอมันสังเกตดูอะ ร่างกายเขาเต็มไปด้วยหนอนค่ะ คือเหมือนฟีลเหมือนประมาณว่ามีปรสิตฝังอยู่ในตามตัวอะไรเงี้ย เราก็พอเข้าใจแล้วว่า ทำไมแม่เขาไม่เลี้ยง ทำไมเขาถึงขาดสารอาหาร ก็เพราะว่าเขามีหนอนอาศัยอยู่ตามลำตัวเขานี่เอง ฝนก็พยายามเอาหนอนออกนะคะ ทำความสะอาดเขาแล้วก็เอาหนอนออกให้หมดนะคะ แม้กระทั่งในปากนะคะ พอเอาหนอนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมเขาละค่ะว่าเขาจะรอดไหม ฝนก็พยายามหาข้าวหาน้ำให้เขาทานนะคะ แล้วก็จะพยายามจะรักษาให้ถึงที่สุด ปรากฏว่า เขา ก็อยู่ได้ไม่นานนะคะ เขาก็ จากไป นะคะ แล้วจากไปเนี่ยฝนก็พยายามทำพิธีส่งให้เขาไปดีที่สุดอะค่ะ สัตว์ทุกชนิดอันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะคะ มีหลายเคสมาก บางทีคิดว่าไม่รอดแต่ก็ยังมีลมหายใจอยู่ก็ไม่ก้าวผ่านนะคะ ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ ฝนเชื่อว่าการพบเจอกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญ นะคะ บางชีวิตเนี่ยเจอกับเราเนี่ยเพื่อให้เราอโหสิกรรม บางชีวิตเจอกับเราเพื่อให้เราได้ทำพิธีศพให้ บางชีวิตเจอกับเราเนี่ยเพื่อให้เรารักษา บางชีวิตเจอกับเราให้เราได้ช่วยเหลือเขาออกจากจุดนั้น ที่ในกับทุกข์ที่เขาเป็นนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะพี่ อยากจะบอกว่าชีวิต <laughs> การพบเจอมันไม่ใช่ เรื่องบังเอิญ นะคะ และแล้วนกตัวนี้ก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ ฝนก็ได้ทำพิธีกับเจ้าอาวาสวัดศรีพวัง แล้วก็กรรมการวัดเท่าที่เห็นเลยค่ะ ช่วยกันทำพิธีส่งเขาไปดีที่สุด แล้วก็สวดตามเหมือนมนุษย์คนหนึ่งเสียชีวิตอะค่ะ ก็ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบฝนก็มาแชร์กันได้นะคะ ฝนก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใครมีแบบฝนบ้างจริงๆบางทีกบก็มีนะปลาคาร์ฟก็มีกบมีปลากัดมีแต่แค่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอบางชีวิตก็ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอไว้อะค่ะ ก็จะมีอันนี้แหละค่ะที่พอถ่ายได้นะคะ พอตั้งใจว่าคิดว่าเขาจะรอดแต่ เขาไม่รอดก็ ทำดีที่สุดแล้วนะคะเท่าที่ทำได้ แล้วก็ดีใจที่ ได้ส่งเขาไป แบบภพภูมิอีกภพหนึ่งก็ตามความเชื่อเนาะก็ดีกว่าปล่อยให้เขาโดนรถชนแล้วก็เลือกที่จะเฉยนะคะบางคนถามว่าฝนช่วยแล้วได้อะไรฝนก็มีความรู้สึกว่าฝนช่วยแล้วฝนสุขใจดีกว่าฝนเห็นแล้วฝนไม่ได้ช่วยเขาแล้วฝนมีความทุกข์ใจว่าแบบเขาจะเป็นยังไงวะเขาจะตายไหมวะอะไรเงี้ย ก็คือสรุปก็คือต่อให้ช่วยเขาแล้วเขาไม่ตุยถามว่าฝนได้อะไร ฝนมีความสุขครับเป็นความสุขทางใจของคนคนหนึ่งที่ได้ช่วยเขามาอย่างน้อยเราได้ลงมือทำดีกว่าเราเพิกเฉยแล้วเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยทั้งๆที่เราพอจะทำได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะพี่ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกแต่ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังอะค่ะ